การมีอายุยืนยาวจะไม่จำกัดอยู่ที่มนุษย์อีกต่อไปแล้วค่ะ เมื่อนักวิจัยอยู่ระหว่างการพัฒนายาชะลอวัยให้กับสุนัข ช่วยเพิ่มพลังชีวิต ลดความเสี่ยงของการเป็นโรคต่างๆ ทำให้พวกเขามีอายุยืนยาวมากขึ้น Loyal บริษัทเทคโนโลยีชีวภาพสัญชาติอเมริกันกำลังพัฒนายาชะลอวัยสำหรับสุนัขสองสูตร ซึ่งมีจุดประสงค์ในการฟื้นการทำงานของระบบต่างๆของสุนัข ช่วยให้พวกเขามีอายุยืนยาวมากขึ้น ยาสูตรแรกคือยา แอล โอ วาย ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ที่จะออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับสุนัขขนาดใหญ่ มีน้ำหนักมากกว่า สิบแปด กิโลกรัมขึ้นไป เนื่องจากปกติแล้วสุนัขตัวใหญ่จะแก่เร็วกว่า เพราะว่ามี ไอ จี เอฟ หนึ่ง ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวกับการเจริญเติบโต ทำงานมากกว่าสุนัขที่ตัวเล็ก ส่วนอีกสูตรหนึ่งเป็นยาเม็ดค่ะ ชื่อว่า แอล โอ วาย ศูนย์ ศูนย์ สอง สำหรับสุนัขทุกสายพันธุ์ มีกลไกการทำงานหลักมุ่งเป้าไปยังการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ปรับปรุงระบบเผาผลาญ ซึ่งมักจะเสื่อมไปตามอายุ ให้กลับมาทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ แม้สุนัขจะมีอายุมากแล้วก็ตาม และนี่ก็อาจจะเป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้ที่มีงานวิจัยเกี่ยวกับการชะลอวัยในสัตว์ออกมาค่ะ ซึ่งก็จะเป็นความหวังให้กับเจ้าของสัตว์เลี้ยง ที่มีความปรารถนาจะมีชีวิตอยู่กับสัตว์ที่พวกเขารัก แล้วก็ผูกพันไปนานๆ ซึ่งในการทดลองทางคลินิกก็พบว่าตัวยามีประสิทธิภาพในการยืดอายุขัยของสุนัขออกไปได้อย่างน้อย หนึ่ง ปี โดยจะเข้าไปปรับปรุงการทำงานของระบบต่างๆ พร้อมกับเสริมความแข็งแกร่งของร่างกาย แล้วก็ลดความเสี่ยงของโรคที่เกี่ยวกับความชราภาพ เช่น มะเร็งในสุนัข ในการทดลองกับสุนัขหลากหลายสายพันธุ์มากกว่า หนึ่งพัน ตัว ก็ให้ผลลัพธ์เป็นที่น่าพอใจค่ะ ทางบริษัทหวังว่าในขั้นตอนของการยื่นการรับรองจากองค์การอาหารและยาของสหรัฐ จะผ่านไปได้ด้วยดี หลังจากได้รับการรีวิวในขั้นแรกว่ามีความหวังที่สมเหตุสมผลต่อประสิทธิภาพของยา และถ้าหากเป็นไปตามแผนบริษัทก็คาดหวังว่ายาชะลอวัยสุนัขจะสามารถเปิดตัวอย่างเป็นทางการได้ในปี สองพันยี่สิบหก ค่ะ